สวัสดีครับพี่น้องครับบ้านสวนณัชชานาเทียสวนผสมผสาน2ไร่นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเบิ่งการปลูกต้นไม้ในสวนของเฮานะครับอีกพืชชนิดหนึงนะครับที่ว่าปลูกแล้วมันโตเร็วนะครับพี่น้องหลายคนเนี่ยถามว่าปลูกต้นไม้อิหยังสิได้ห่มเร็วนะครับจะได้โตเร็วเป็นห่มมื้อนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำเลยนะครับ สวนของเฮานะครับ ได้ปลูกต้นพะยุงนะครับผมเป็นแนวรั้วแบบนี้นะฮะ เนี่ยเป็นแนวรั้วเลยนะครับผมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับพะยุงนะครับอายุ3ปี อันนี้เขาปลูกมาตั้งแต่เฮ็ดสวนเลยนะครับปลูกเป็นแนวรั้ว ซึ่งแนวรั้วจะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับผักขาแต่ว่าด้านสั้นในเนี่ยเขาจะปลูกต้นพะยุงนะครับพะยุงไทยเฮานะครับผมเนี่ยอายุ3ปีเบื้องลำต้นนะครับผม กำมะหุ่มแล้วนะครับอายุ3ปี ลำต้นสวยมากนะครับ ลำต้นใหญ่แต่ว่าเฮาบ่ได้ตัดแต่งกิ่งแต่แรกนะครับมันก็เลยแตกกิ่งแบบบ่สวยงามนะครับเฮาบ่ได้ว่าจะปลูกขายนะครับเฮาปลูกแบบเป็นร่มเงานะครับมันก็เลยแบบแตกพุ่มสวยนะตามมาเบิ้งเลยนะครับผมเนี่ยเขาจะปลูกเป็นแถวนะครับเบิ้งเอานะครับ อายุ3ปีพี่น้องครับคุณนะ โอ้สะอ่อนนะครับนี่ ฮะอายุ3ปีเบิ้งเอานะครับต้นพะยุงผม ต้นบักใหญ่พี่น้องครับเถอะ ขึ้นได้แล้วนะครับ3ปี ลำต้นนะครับผม นี่ฮะ2มือนะครับผม2มือกำมะหุมนะครับ เนี่ย2มือพอดีครับลำต้นอายุ3ปีนี่คือต้นพะยุงนะครับใหญ่เร็วมากนะครับเฮากับบ่ได้รดน้ำบ่ได้หยังนะครับปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับปล่อย เขาเจริญเติบโตตามฤดูกาลนะครับเพราะหนาฝนมา นั่นก็สีเขียวงามเต็มแบบนี้นะครับเบิ่งเอา นี่คือต้นไม้ที่ว่าโตเร็วนะครับต้นพะยุงนี่แหละครับผมปลูกไว้เลยนะครับบ่มี นอกจากสิเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วนะครับยังให้ร่มเงาสวยงามนะครับ ส่วนการตัดแต่งกิ่งพี่น้องก็ไปตัดเอานะครับผู้ใดที่ปลูกขายก็ต้องเฮ็ดให้มันลำต้นตรงแบบนี้นะครับนี่ ฮะ ต้นนี้ต้นนะฮะมันจะต้นใหญ่ต้นสวย เนี่ยนี่คือต้นไม้ที่โตเร็วนะครับอีกชนิดหนึ่งก็คือต้นพะยุง นะครับปลูกไว้เป็นแถวนะปลูกบ่หลายนะครับประมาณ20ต้น ถัดมาด้านนี้จะเป็นต้นสักนะครับ เนี่ยไม้สัก เดี๋ยวมาเบิ้งไม้สักกันนะครับไม้สักอายุ3ปี ป่าสักเขาเขียวแล้ว อู้ป่าสักงามพี่น้องครับคุณนะ เขามาเบิ้งนะครับป่าสัก3ปี อ่ะมาเบิ้งต้นสักพร้อมนะครับแถมให้พร้อมเพื่ออยากเอาไปเป็นไอเดียนะครับเนี่ยปลูกต้นสัก เนี่ยกำมือนึงบ่หุ่มแล้วนะครับต้องกำ2มือนะฮะ ต้นสักสวยมากนะครับนี่คือต้นสักอายุ3ปี นะเพื่อพี่น้องนะครับอยากเอาไปเป็นไอเดียนะครับในการปลูกพืชนะครับปลูกต้นไม้ชนิดใดที่มันโตเร็วนะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับต้นพะยุงนะครับพะยุงไทยเฮานี่แหละ เนี่ยเป็นพืชไม้เศรษฐกิจนะครับ เนี่ยต้นพะยุง3ปีพี่น้องครับได้ร่มเงา ช่วยลดโลกร้อนนะฮะ เฮากับปลูกไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของเฮามีแค่2ไร่นะครับเฮากับปลูกไว้บ่หลายนะครับปลูกไว้ประมาณ20ต้นเป็นแถวนะครับ ส่วนความห่างผมไม่ได้เว้นระยะห่างหลายนะครับประมาณ เกือบเมตรกว่าๆเกือบ2เมตรนะครับประมาณนี้ไม่ได้ปลูกห่างหลาย มันก็ยุ่นกันได้เห็นไหมครับมันก็ยุ่นกันได้แล้วก็ต้นใหญ่พร้อมนะครับผม คลิปนี้ก็มีอย่างหลายนะครับมา แบ่งปันนะครับแชร์ไอเดียนะครับในการปลูกต้นไม้ พืชชนิดใดที่มันโตเร็วนะครับ คันดินดีน้ำดีนะครับผมมีน้ำใส่ตลอดปีต้นไม้มันโตเร็วแน่นอนนะครับเฮากะ บ่ต้องเฮ็ดอย่างหลายนะครับแค่ดินดีน้ำดีดูแลดีนะครับต้นไม้มันก็จะโตให้ร่มเงาแบบนี้นะครับผมได้ร่มเงาแล้วเห็นไหมครับ ส่วน มีปัญหาในเรื่องของการปลูกพืชชนิดอื่นบ่มีนะครับผมมาเบิ่งหน่อยนะ ฮะ น้อยนากระดกคือเก่านะครับปลูกใกล้พะยูงนะครับมันก็ บดบังร่มเงานะครับแต่ว่า น้อยนาของเฮากะดกเต็มต้นคือเก่า นะครับผมอ่ะนะครับ เฮากะมาแชร์ไอเดียนะครับมันอยู่นำกันได้ต้นไม้นะครับบ่ว่าจะเป็นขี้เหล็กผักขามีฮอดทองอุไรนะครับฮอดทองอุไรแล้วก็พะยูงนะครับเพราะว่าพื้นที่เฮาหน่อยเฮาปลูกไปเลยครับปลูกไปเลยคันต้นใดบ่งามเฮากะคัดออกคัดออกหรือว่าต้นใดที่เฮาบ่มักก็ค่อยคัดออกนะครับปลูกไว้ก่อนนะครับผมขอแค่มันโตเร็วได้ร่มเงาเร็วนะครับคลิปนี้ก็มาแชร์ไอเดียในการปลูกต้นไม้ พะยูงนะครับโตเร็วนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ